และตอนนี้วิวดีพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี สวยงามมาก สูงมากครับ มันจะ ไหลลงไป นี่ก็เป็นทางโค้งพอดีเลย ธรรมชาติ ข้างโอ้โหตรงนี้สวย คือ น่าจะสนุกขึ้นมา และตอนนี้เราก็มาถึงสนามบิน ดอนเมืองเรียบร้อยครับ เราจะเดินทางมันไปภูเก็ตวันนี้ ลมบินออก โอ้โห เจอกันข้างใน ตอนนี้ผ่านเกตเข้ามาแล้วครับไม่มีอะไร โอ้ หลังจากไม่ได้บิน นาน ครั้งนี้เป็นการบินครั้งแรก ในประเทศ ที่สนามบินดอนเมือง ก็ตอนนี้คนก็ยังดูคึกคืนอยู่นะ ของขายก็เริ่มกลับมา ปกติแล้ว เดี๋ยวหาข้าวกินกัน ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเครื่องบินแล้วครับ ตอนนี้เราได้ ไม่ได้นั่งติดหน้าต่างแต่เราได้นั่งติดกัน ตอนนี้คนก็กำลังทยอยเข้ามา เครื่อง บินในประเทศโอ้โหแคบมาก <laughs> อึดอัดเหลือเกิน เดี๋ยวไปเจอกัน กินอะไรครับทับบุ
บิบิมบับ
นี่ เดินทางในประเทศก็จะกิน อันนี้เรียกว่าอะไร
ข้าวหน้าไก่เทริยากิ
ข้าวหน้าไก่เทริยากิ เดินทางในประเทศก็จะกินอ่ะ ข้าวก่อนนะ ตอนนี้ เราอยู่บนรถที่สนามบิน ดอนเมือง ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราถึงสนามบินนาฬิตะเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ออกจาก
ตอนนี้เรามาถึงเรียบร้อยครับ ที่สนามบินภูเก็ต นี่ห้องน้ำ ถึงแล้วครับ ที่พักของเราวันนี้ โรงแรม โนโวเทล ที่ภูเก็ต เดี๋ยวเราไปดู วิว นี่พักโอ้โหเสื้อบอลเต็มเลยครับ บุรีรัมย์ก็มี เสื้อน่าจะเป็นเสื้อปลอม <laughs> โอ้ยเจสันเททัมด้วย นี่คือ วิว ที่พักเราวันนี้ โอ้ ไฮโซเปล่ามาก นี่คือที่พักของเราวันนี้ครับ นี่คือส่วนที่เป็น สระว่ายน้ำแล้วนี่คือหน้าชายหาดของเราวันนี้ นี่ครับตอนนี้เรา ขึ้นมาอยู่ที่ The Roof เป็นบาร์ของทางโรงแรมตอนนี้ และตอนนี้วิวคือพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี สวยงามมาก ตอนนี้นี่ครับไปดูกัน สวยมาก ตอนนี้ เราดูที่พักเราก็ได้ บรรยากาศตอนนี้ ก็จะ ท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้อยมาก พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยมาก นี่ครับที่พักของเราคืนนี้ โนโวเทล ภูเก็ต ในวันที่ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยจะส่วนตัวนิดนึง นี่ ข้างล่างนี่เป็นร้านอาหาร มีคนนั่งกินอยู่ นี่ก็จะติดชายหาดเลย อาทิตย์ตกไปแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ชายหาด ของเราวันนี้ จะติด โรงแรมเรา บรรยากาศดี
อืม
<laughs> คนถือกระดานเซิร์ฟอยู่ด้วย
เออ
<laughs>
เออนั่นไงตรงนี้มันก็เล่นเซิร์ฟได้นี่หว่านะ
เออ อากาศดีทีเดียว นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> ริมชายหาด ร้านอาหารข้างทางนี่กินอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะขนมจีน
สถานีต่อไป
อาหารหลักสิบ วิวหลักล้านครับ <laughs> โอ้โหอยู่ ริม ทะเลเลยวันนี้ กิน ขนมจีนริมทะเล เช้าวันที่2 นี่วันที่8 ธันวา เช้านี้ ที่ หน้าหาดกำมะลา บริเวณที่พักของเรา มีคนมาวิ่งด้วย นี่ แดดกำลังออก ทะเล สวยงาม นี่คือบริเวณที่พักของเราครับวันนี้ เราจะ ทานเบรคฟาสต์ตอนเช้า ของโรงแรมก่อน บรรยากาศเบรคฟาสต์ของเราตอนเช้า มีอะไรบ้าง น้ำกาแฟ อาหารเช้า อาหารก็ดีนะ ตอนนี้7 โมงแล้ว ไม่มีใครมากินเลยครับ มีแต่เราสองคนอะ คนที่นี่ตื่นสายป่ะ นี่ ปิ้งขนมปัง สลัดบาร์ ผลไม้ ที่นั่งดูเลยครับ ไม่มีคนเลย ขอตัวกินก่อนนะครับ นี่คือ เบรคฟาสต์ เช้านี้ของเราครับ นี่ข้าวต้ม ไข่ดาว แล้วก็บรรยากาศ ที่ นั่ง ทานรับประทานอาหารตอนนี้ ตอนนี้ เราจะไปล่องแพกันครับ
กินลกหลดยัง
นี่ แต่ว่า เราต้องขึ้น รถ เราจะพาขึ้นไป เขาบอกไกลไหมลิ ขึ้นไป ขึ้นไปไม่ไกลใช่ไหม
ไม่น่าไกลมาก
นี่ คือชื่ออะไรนะกมล
โกมลคอนเนอร์
กมลคอนโกมลคอนเนอร์
โกมลคอร์เนอร์
โกมลคอนเนอร์
วันนี้ก็มี ผู้ร่วมทริปกำลัง
ทูพี่เตรียมไว้ตลอด
รออยู่
ดูพี่ไก่เอา
ทูพี่ข้ายาวเวนตาม่วงไป
คุณแรงภาษาใต้หน่อยว่าเราจะไปไหน
ไปลงเว่
ไปล่องแพ
ที่
โกมลคอนเนอร์
อ๋อก็ภาษาใต้สิ
โกมลคอนเนอร์
<laughs> ไป ล่องแพกัน
ถึงแล้ว
โกมลคอร์เนอร์ทัวร์
ถึงแล้วถึงแล้ว เข้ามาในสวนปาล์มเลยเนี่ย
โอ้โหทางเข้า
ดูแฟ
อันนี้คือบรรยากาศ ของ
ต้นลงมาถ่ายรูปก่อน
แพ
ลงแพ ต้น
โกมลแพที่เราจะ ไปกัน ไปถ่ายตรงนู้นดีไหม
ไปนั่นน่ะโกมล
ตรงไหน
<laughs>
คอนเนอร์ยินดีต้อนรับ แล้วหันไปแบบนี้เหรอ แบบไหนถ่ายไง
อ่ะ มา
ใช้กล้อง GoPro ก็ได้
เร็วไม่เป็นไรเอากล้องนั่นแหละ
เอาเหรอ
กล้องนี้ก็แค่ถ่าย เฉยๆ
หนึ่งสองสาม อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่ใช่ไหม
ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้
แล้วต้องไปลงตรงไหน อ๋อลง
นี่มาดู บรรยากาศตอนนี้
ถ้าทะเลมันจะมืด
โอ้น้ำใสอยู่นะ น้ำใสอยู่นะ
เบื่อแล้วทะเลเบื่อแล้วเบื่อแล้วเลย
อ้าวคุณกับนี้ไอ้คุณ
เอาเลยใส่ชูชีพไหมอ่ะ
กับจิมลงไปก่อน
เออนะต้อง
ต้องใส่ชูชีพไหมครับพี่
แต่น้ำมันตื้นนิดเดียวเองนะ
ไม่ต้องเอาดีกว่าว่ายน้ำไม่เป็น
อ๋ออ้าว
โอ้โห
<laughs>
เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะน้ำมันตื้นนิดเดียว
บรรยากาศรอบๆ โอ้เริ่มเปียกตัวแล้ว โอ้ ก้นนิดนึงแล้วเปียกก้นนิดนึงแล้ว เปียกก้นนิดนึงแล้ว เปียกก้นนิดนึงแล้ว มีแก่งหินมีโอ้ ฝนตก เอาละครับตรงนี้ มันดูเหมือนจะสูงที่สุดแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าจะเปียกก้นแล้วเปียกแล้ว ไม่เหลือ โอ้โหตอนนี้เปียกแล้ว ไม่เหลือแล้วครับตรงนี้เปียกเรียบร้อย เปียกเรียบร้อย โอ้โห น้ำเย็นก้นมาก นี่ เขาบอกว่าระยะทาง ที่เรา ล่องมาเนี่ยประมาณ3 กิโลครับ ระยะทางประมาณสัก ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ดูดิรูปเป็นไง
โชว์รูปหน่อยเร็ว
หันรูปมาโชว์รูปหน่อย
โชว์รูปค่ะ นักท่องเที่ยวมากๆเลยอ่ะนักท่องเที่ยวมากๆเลย
นี่ โอเค
นักท่องเที่ยวมากจิ้มพุทธเนี่ยยอด
สวยงามแล้วก็มีผลไม้ให้
เราไปกินข้าวที่ไหนดีวะ แถวเสม็ดนางชีเนี่ยมันมี
และตอนนี้ครับ เราก็มา เที่ยว จุดชมวิวเสม็ดนางชี นี่ แดด ร้อนมาก มาตอน เที่ยงครึ่ง ก็จะร้อนๆหน่อยนี่คือรถที่จะขึ้นไปนะครับเป็นพวกรถโฟร์วีล นี่ทางขึ้น มันเป็นแบบนี้ ก็เลยต้อง ขึ้นรถที่เป็นของเขา มาซื้อ ค่าขึ้นเท่าไหร่
90 บาทค่ะ
90 บาท ตายตรงกันครับนี่แหละ
ต้องจับนะทำว่าไม่จับไม่ได้นะ
นี่คือทางขึ้นครับ โอ้โหมันชันจริงๆมันเลยต้องเป็น รถที่เป็นโฟร์วีลเท่านั้น ตอนนี้ก็ <laughs> ทางที่ขึ้นมาโอ้โห การนั่งอยู่ริมสุดไม่ดีตรงนี้แหละพวกไหลมาทับหมด <laughs> โอ้นี่แค่นี้ก็มองเห็นแล้วครับโอ้เห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้ กว่าจะขึ้นมาได้โอ้นี่มีบันไดให้คุณยืนถ่ายรูปด้วยลิ นี่ครับ เรามาถึงแล้วจุดถ่ายรูป เสม็ดนางชีนี่มีคนมาถ่ายรูปกันอยู่ วิวสวยงามมาก โอ้มีปีนขึ้นไปข้างบนได้ด้วย วิวจะ
สวย
เห็นทะเล
เป็นเซตเดิมถ่ายหมดแล้ว
ของจังหวัดพังงา
นั่นเราก็จะกางเต็นท์
นี่คือ น่าจะจากที่เราขึ้นมานะ มีบรรยากาศ ณตอนนี้
ผักเหลียงผัดไทย
อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
นี่แกงส้มอะไรนะ
แกงส้ม ปลาอะไรแล้วนะจำไม่ได้
และนี่อันนี้คือผักอะไร
ผักโชน ภาคใต้เรียกว่าออดิบ
อ๋อ
แล้วก็หมูคั่วเกลือ
อันนี้คือหน่อไม้ปะ
ไม่ใช่
นี่คืออะไร
โชนค่ะ
อ๋อเหมือนกัน
ใช่โชน
ออดิบออดิบ
โชน
โชนโชนหมดเลย
เรียกว่าอะไรนะ
โชน
ใช่
นี้กลับมา ที่โรงแรมครับ มา เล่นน้ำทะเล เล่นน้ำ สระว่ายน้ำ ก็มาเดินเล่นชายหาดหน่อย ยังไม่ได้เหยียบทรายเลย ตั้งแต่มาถึงนี่พระอาทิตย์กำลังจะตก อีกไม่กี่นาที มาเดิน รอบชายหาดหน่อย มา บรรยากาศ หน้า ชายหาดที่พักของเรา นี่คือที่พักเรา บรรยากาศ ชายหาดกำมะลา ตอนพระอาทิตย์เพิ่งตกครับ เช้าวันพุธที่ 9
นั่นไอ้โป๊แป๊บใส่เปล่า
ก่อนกลับ
โป๊เปล่า
ไป
เสื้อแดงเนี่ยไอ้ป๊อปปะเนี่ย
เที่ยวทะเลนั่นลูกสาวเห็นไหมนะ เดินมาเที่ยวชายหาดหน่อยครับทีนี้ นี่หน้า ชายหาดที่พักของเรา แดดดี สวยงาม ตอนนี้ เรามา ย่านเมืองเก่า
นุชป้าย
สวย
ที่ภูเก็ต
ซอยป้ายซอยอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
อ๋อซอย
รถระวังรถระวังรถ
รมณี
นักท่องเที่ยวกันระวังรถ
ย่าน เมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ต
เชิญถ่ายรูปได้
เชิญถ่ายรูปได้
ไม่ไปนั่งถ่ายรูป
<laughs> โอ้ร้านกาแฟเพียบ เขามาถ่ายรูปไง street ถ่ายวิดีโอแล้ว